อีสัตว์เข้ามาคอมเมนต์จริงนะมึง กูจะใส่อะไรก็เรื่องของกู กูมีผัว กูจะอายุเท่าไหร่ก็เรื่องของกู นะ ผัวกูซื้อให้ใส่เองแหละนะ มึงกล้าใส่เหมือนกูไหมล่ะ นะอีสัตว์ เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็บล็อก ไม่ให้กูตอบเลยนะยะ นะ พวกนักเลงคีย์บอร์ดทั้งหลายอ่ะนะ กูจะใส่ยังไงหนักหัวกระบาลมึงเหรอ นะคะผัวกูซื้อให้ใส่อ่ะซื้อตั้งหลายชุดแน่ เนี่ย มึงรู้เปล่า นี่ บางๆเลยนะทั้งนั้น ไปถอยมาให้กู10 กว่าชุดนู่น นี่ ซีตรูทั้งนั้น นะคะ เนาะอีดอก ที่รัก บอกมันดิ